เป็นศาลของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2404 นะคะ ถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2474 นะคะ สิริอายุ 70 ปีค่ะ บิดาของ บ้านชะอำนะคะ ท่านก็เป็นคนสร้างบ้านชะอำนะคะ อยู่ที่จังหวัด เพชรบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ Maai Story ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่หาดชะอำนะคะ หาดชะอำอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็วันนี้มาไลฟ์สดที่ หาดชะอำนะคะ มาไลฟ์สด วันนี้ก็เป็นวันศุกร์หรรษานะคะ ตรงนี้ก็เป็นหลักหมุดเมืองเฉลิมพระเกียรตินะคะ สร้างเพื่อเฉลิมฉลองสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เนื่องใน โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษานะคะ 12 สิงหาคม 2565 นะคะ ตรงนี้คือหาดชะอำนะคะ เป็นลานจอดรถนะคะ มีปูด้วยนะคะ <laughs> มีปูตัวใหญ่ๆนะคะ กล้ามโตๆนะคะ ปู ใหญ่ตัวใหญ่ๆกล้ามโตๆนะคะ ทายซิปูตัวผู้หรือตัวเมียคะ เรามองไปเราก็จะเห็นเตียงผ้าใบนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจนะคะ บริเวณชายหาดชะอำนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพลบค่ำนะคะ ธุรกิจเตียงผ้าใบก็เก็บเตียงเก็บหุบร่มนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาที่น้ำทะเลกำลังลงนะคะ ก็จะเห็นหาดทรายนะคะโผล่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นบริเวณสิ่งก่อสร้างนะคะ ที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะสำหรับเป็นลานจอดรถนะคะ ดูเขาจุดพลุแป๊ะนึงนะฮะ มีจุดพลุด้วย จะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้จะกลับแล้ว บริเวณตรงนั้นเราก็เห็นมีร้านขายเสื้อผ้านะคะ สำหรับไว้สำหรับเปลี่ยนชุดนะคะ ร้านนี้ยังเปิดอยู่เลยนะคะ ยังเปิดอยู่ เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ เสื้อยืด เสื้อกล้าม แขนสั้นแขนยาวนะคะ กางเกงเล่นน้ำนะคะ นี่ก็เป็นต้นลั่นทมสีขาวนะคะ สวยๆนะคะ มีต้นหมากด้วยนะคะ มีหมาก ต้นหมากนี่ก็ออกลูกนะคะ ออกลูกทลาย ผลสีแดงๆนะคะ ผลสีแดงๆส้มๆนะคะ ก็มาไหว้สักการะนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ลูกช้างเดินทางกลับบ้านนะคะ โดยสวัสดิภาพราบรื่นค่ะ สาธุค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็เป็นจุดบริการสถานท่องเที่ยวต่างๆนะคะ รวมถึงลานจอดรถนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย